พี่โป้งคะสำหรับทริปที่สองของเชียงใหม่นี้เรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะคะทั้งขับ ATV Adventure ขึ้นไปเพื่อไปสูดอากาศโอโซนนะคะแถมยังได้มารับประทานอาหารอร่อยๆริมแม่น้ำปิงด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับสำหรับการมาเที่ยวเชียงใหม่ครับชิวๆซึ่งอีกอ่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับที่เราได้รับจากเชียงใหม่วันนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะช่วงท้ายของรายการนะคะไปชมกันค่ะว่าวันนี้คำถามประจำสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรกับช่วงนี้เลยค่ะ Smart Bonus
ช่วง Smart Bonus สนับสนุนโดย Smart Tech Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน ช่วง Smart Bonus วันนี้ เชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามท้ายรายการ เพื่อรับของที่ระลึกจากทางรายการ ผู้โชคดี ห้า ท่าน จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ เป็นเสื้อยืดจาก Smart Tech สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ จุดที่สูงที่สุดของอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ คือที่ใด A ม่อนล่อง B ม่อนแจ่ม ร่วมสนุกได้ง่ายๆ เพียงคุณผู้ชมพิมพ์คำว่า เอส เอ็ม เว้นวรรค และตามด้วยคำตอบข้อ A หรือข้อ B แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง เก้า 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 ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Smart Variety ดอท ที วี เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วที่ถามไปว่า สิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาถอดแบบสถาปัตยกรรมมาจากอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ A เวียงกุมกาม ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะและส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการมีส่วนร่วมกับรายการค่ะเข้าไปที่นี่เลยค่ะ Facebook และ search หาคำว่า Smart Variety นะคะจะเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์หรือแนะนำเราก็ยินดีค่ะ
ครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับในการติดต่อรายการเรานะครับคือเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Smart Variety ดอท ที วี ครับเข้าไปชมรายการย้อนหลังนะครับหรือเข้าไปดูรายละเอียดรายการได้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณ ATV เชียงใหม่ทัวร์ค่ะและร้านอาหาร Deck1 ค่ะที่มาประสบการณ์ดีๆที่เชียงใหม่ให้กับชิวๆค่ะ
ใช่ครับก็ฝากไว้นะครับก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับควรตรวจเช็คสภาพรถยนต์นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ว่าอาทิตย์หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ